หนูชื่อเด็กหญิงเพ็ญพิชา นิพากูชื่อเล่นชื่อน้องแพนนะคะ อยู่โรงเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ที่สบาลตำบลอ่าวลึกใต้ค่ะ อยู่ห้อง แอนิโม ครูประจำชั้นชื่อคุณครูกุ้งและคุณครูเบียงค่ะ อายุ สามขวบค่ะ
วันนี้น้องแพนมาทำอะไรคะ
จะมาร้องเพลงน้องเขา นกเขาให้คุณครูฟังค่ะ
โอเค เต้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค ไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ
เท้าซอยเอวค่ะเท้าซอยเอว อ่ะ
ไม่มีเพลง
ซอยก่อนซอยก่อนเออ นกเขาบินข้ามเขาไม่ใช่นกเราได้แต่แลมอง ตัวเมียตีปีกพับพับพับ ตัวเมียตีปีกพับพับพับตัวผู้ขานรับจุกกรูจุกกรู นกเขาบินข้ามเขาไม่ใช่นกเราได้แต่แลมอง ตัวเมียตีปีกพับพับพับ ตัวเมียตีปีกพับพับพับตัวผู้ขานรับจุกกรูจุกกรู อ่ะหมุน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  ตื่นตึ๊บ
ไอ้ไงเนี่ย
อ่ะย่ำเท้าเลยค่ะ
อย่างนี้เหรอ
ค่ะ โยกค่ะโยกเลย โยกเลย อ่ะโยกน้องแพนโยกแล้ว นกเขาบินข้ามเขาไม่ใช่นกเราได้แต่แลมองตัวเมียตีปีกพับพับพับ ตัวเมียตีปีกพับพับพับตัวผู้ขานรับจุกกรูจุกกรูจุกกรูแบบนี้ค่ะ ข้ามเขาไม่ใช่นกเราเขาแต่แลมองตัวเมียตีปีกพับพับพับ ตัวเมียตีปีกพับพับพับตัวผู้ขานรับจุกกรูจุกกรู
นายไม่พูด
บินข้ามเขาไม่ใช่นกเราได้แต่แลมองตัวเมียตีปีกพับพับพับ ตัวเมียตีปีกพับพับพับ
ผมยุ่งหมดแล้ว
จุกกรู บินข้ามเขาไม่ใช่นกเราเอาแต่แลมองตัวเมียตีปีกพับพับพับ ตัวเมียตีปีกพับพับพับตัวผู้ขานรับจุกกรูจุกกรู อ่ะเต้นได้เต้นได้ ตึ๊ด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  นกเขาบินข้ามเขาไม่ใช่นกเราเฝ้าแต่แลมอง ตัวเมียตีปีกพับพับพับ พับพับเร็ว พับพับพับ จุกกรูจุกกรู บินข้ามเขาไม่ใช่นกเราเฝ้าแต่แลมองเอา
น้องแพนอย่างนี้ น้องแพนอยากให้
พับพับพับ ตัวเมียตีปีกพับพับพับ ขานรับจุกกรูจุกกรู
ได้
เอาเอาหมุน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  โอเค จบแล้วค่ะ สวัสดี
ดี
ขอบคุณค่ะ อย่าลืม
ไปกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องแพนด้วยนะคะ บ๊ายบา
บาย
ย
<laughs>